อะไรนะ ไหนคุณบอกว่าคุณจะร่วมมือกับพวกเราไง โถ่ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คุณคะคุณคะคุณคะตื่นค่ะตื่นไหวไหม เดี๋ยวป้าช่วยประคองนะคะคุณ ระวังนะคะ ไหวไหมคะ
นี่
พ่อหนุ่มเป็นไงบ้างไหวไหมลูก
ขอบคุณครับป้า คือ เมื่อเช้าผมไม่ได้ทานข้าวเช้ามาครับแล้ว น้ำตาลในเลือดผมก็ต่ำมากด้วย เมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์ โมโหเกินไปครับมันก็เลยเป็นลม
โอ้พ่อหนุ่มวันหน้าวันหลังอ่ะรักษาสุขภาพด้วยนะลูก
กระเป๋าตังค์ผมนะครับ
นี่จ้ะ
นี่ครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับ การช่วยเหลือเมื่อกี้ครับ ป้ารับไว้นะครับ
อ๋อไม่เอาพ่อหนุ่ม ป้ารับไม่ได้แล้วจ้ะการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วต่อให้คนอื่นเขามาเจอน่ะเขาก็ต้องช่วยพ่อหนุ่มเหมือนกันแล้วนี่พ่อหนุ่มไหวไหม ป้าพาไปโรงพยาบาลไหมลูก
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวนงานของป้านะครับ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มสุขภาพพ่อหนุ่มน่ะสำคัญมากกว่านะป้าว่าพาไปโรงพยาบาลดีกว่าเนาะ
ก็ได้ครับ
ไหวไหม
แม่บ้านคนนี้นี่เป็นคนดีจริงๆ คุณตองคะเดี๋ยวยังไง เรียกคุณปอนมาพบฉันที่ห้องทำงานหน่อยนะคะ
ได้ค่ะคุณไมค์
ท่านประธานเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าฉันอยากจะถามคุณนะคะว่าแผนกของคุณได้รับพนักงานคนใหม่เป็นพนักงานทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีอยู่คนหนึ่งทำไมเหรอครับ
เผอิญว่าเมื่อเช้านี้ฉันเดินผ่านไป แล้วคุณน็อตหุ้นส่วนของเราอะค่ะเขาเป็นลมอยู่ตรงสวนนั้นแต่ว่ามีคุณป้าพนักงานทำความสะอาดคนนึงเนี่ยเขาช่วยไว้ แล้วคุณน็อตยื่นเงินให้ด้วยนะคะแต่คุณป้าเขาไม่รับ คนที่มีคุณธรรมแบบเนี้ย หายากจริงๆค่ะสมัยนี้ฉันก็เลยชื่นชมเขานะคะ
ใช่ครับสมัยเนี้ยคนนิสัยดีๆแบบเนี้ยหายากมากครับ
ฉันมีเงินสดอยู่60,000 บาท ฉันอยากจะให้คุณปอนเนี่ยช่วยเอาไปให้กับป้าเขาด้วยตัวคุณเองเลยนะคะ คนที่ดีแบบนี้เนี่ยควรจะได้รับรางวัลหน่อย
อ่ะ ท่านประธานครับ คุณจะให้ป้าเขาหมดเลยเหรอครับ
ใช่สิคะให้เขาหมดนั้นเลยคุณป้าเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมจริงๆเราก็จะต้องรักษาคนแบบนี้เอาไว้ในบริษัทของเรา ยังไงคุณก็ช่วยไปให้เขาด้วยแล้วกันนะคะคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับท่านประธานไม่มีปัญหาครับท่านประธานพูดถูกแล้วงั้นเดี๋ยวผมจะนำเงินก้อนนี้ไปให้คุณป้าเขาเองครับ
ไปได้เลยค่ะ
ขอตัวครับ ท่านประธานมันคิดอะไรของมันอยู่วะ เงินตั้ง60,000จะเอาไปให้กับป้าแม่บ้าน แต่ถ้าเราไล่ป้าแม่บ้านออกไอ้เงินก้อนเนี้ยก็จะเป็นของเรา เรานี่แม่งฉลาดจริงๆเลยวะ โหเงินตั้งเยอะเลยนะเนี่ย นี่ป้า ป้าเป็นพนักงานทำความสะอาดใหม่ใช่ไหมครับ ป้าโดนไล่ออกแล้ว
อะไรนะคะ ไล่ออกงั้นเหรอ ทำไมไล่ป้าออกล่ะคะ
เมื่อเช้าป้าทำอะไรเนี่ยป้ารู้ตัวไหมครับ
ตอนเช้า ป้าก็ช่วยคนไงคะ
ป้าชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจังเลยนะครับก็แล้วแต่ป้าแล้วกัน ป้าจะเอาเงินเดือนเดือนนี้ของป้าไหมครับ
เอาสิคะ ถ้างั้นขอเงินเดือนให้ป้าก่อนนะคะ
เงินเดือนของป้าเนี่ยถูกหักหมดแล้ว
หักหมด แล้วโบนัสของโปรเจกต์ล่ะคะ
ป้ายังพูดเรื่องโปรเจกต์อีกเหรอครับโปรเจกต์ที่ป้าเอาให้ท่านประธานดูเนี่ยท่านประธานเขาไม่ชอบแล้วท่านประธานเขาก็ไม่ให้โบนัสของป้าอีกแถมปรับเงินผมตั้ง60,000หรือว่าป้าเนี่ยจะออกเงินค่าปรับให้ผมครับ
60,000เหรอคะโอ๊ยป้าไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกค่ะ
ถ้าไม่มีเงินเนี่ยป้าก็ไสหัวออกไปซะ
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ทำดีแท้ๆแต่กลับไม่มีใครเห็นใจ แล้วเนี่ยลูกชายฉันก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วย ค่าเทอมฉันหาไม่ได้เลย จะทำยังไงดีอะ จริงสิ ประธานเพิ่งจะกลับมา ฉันไปขอความช่วยเหลือจากประธานดีไหมเนี่ย
เชิญค่ะ
ท่านประธานคะสวัสดีค่ะป้ามีเรื่องอยากขอร้องท่านประธานค่ะ
ป้าค่อยๆพูดนะคะนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้ามีเรื่องอะไรเหรอคะ พูดมาได้เลยค่ะ
ป้ามีเรื่องอยากขอร้องท่านประธานนะคะ ท่านประธานอย่าปรับเงินคุณปอเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านประธานไม่พอใจในแผนงานอ่ะ ป้าสามารถแก้ไขให้ได้นะคะ ขออย่างเดียวอย่าไล่ป้าออกเลย ป้าอยากหางานแล้วก็ทำงานที่นี่นะคะ ป้ายังมีลูกชายอีกคนนึง ซึ่งตอนนี้เขาจะเปิดเทอมแล้วค่ะ แต่ว่าค่าเทอมป้ายังไม่ครบเลยนะคะท่านประธาน
เดี๋ยวก่อนนะคะป้า นี่คุณป้าพูดเรื่องอะไรคะ คือว่าฉันไปปรับเงินใครอะไรตอนไหนคะ
ก็หัวหน้าปอนบอกว่าท่านประธานไม่พอใจในแผนงานนะคะ แล้วท่านประธานก็เลยปรับเงินคุณปอน60,000คุณปอนเขาก็เลยไล่ป้าออกนะคะ
ไล่ออกแล้วก็ปรับเงิน60,000เหรอคะ นี่ฉันฟังยังไงฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะค่ะ
ก็หมายความว่าคุณปอนบอกว่าท่านประธานไม่พอใจในผลงานนะคะ ก็เลยปรับคุณปอนไป60,000ซึ่งป้าเป็นคนช่วยคุณปอนทำนะคะ แล้วคุณปอนเขาไม่พอใจเขาก็เลยไล่ป้าออกนะคะท่านประธาน
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ คือว่าคุณป้าเนี่ยช่วยคุณปอนทำแผนงาน แต่ว่าแผนงานนั้นไม่ถูกใจฉัน ฉันก็เลยปรับเงินคุณปอน แล้วคุณปอนก็ไปไล่ป้าออก ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะท่านประธาน
เดี๋ยวนะคะ เราป้าเป็นแม่บ้าน แต่ป้าจะทำแผนงานได้ยังไงกันคะ
จริงๆแล้วป้าเรียนจบจากมหาวิทยาลัยค่ะท่านประธาน แต่ว่าทางบ้านครอบครัวป้ายากจน แล้วป้าก็มีลูกชายหนึ่งคนที่ต้องดูแลแล้วก็ส่งเสียเขานะคะ ป้ามีทางเลือกจริงๆ ป้าก็เลยออกมาหางานทำเป็นแม่บ้านทำความสะอาดไปก่อนนะคะ ป้าอยากเก็บเงินไว้ให้เขาได้เรียนหนังสือสูงๆนะคะท่านประธาน
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง งั้นแผนงานไหนคะที่ป้าเป็นคนทำ
ก็ตัวนี้ไงคะท่านประธาน เป็นสินค้าทดลองนะคะ ทิชชู่ตัวนี้แหละค่ะที่ฉันเป็นคนทำ
ทิชชู่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้น ใช่แผนงานนี้ไหมคะ
ใช่เลยค่ะประธาน ตัวนี้เลยละค่ะ
แต่ว่าในรายงานนี้เป็นชื่อของคุณปอนนะคะ
จริงๆแล้วหัวหน้าปอนเขาบอกว่าจะช่วยตรวจสอบนะคะ ซึ่งป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเซ็นชื่อตัวเองลงแบบนี้
งั้นเดี๋ยวคุณป้านั่งรออยู่นี่สักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะตรวจสอบเรื่องนี้ให้ ฉันจะเรียกคุณปอนมาคุยกันต่อหน้า จะได้รู้ว่าสิ่งที่ป้าพูดเนี่ยคือเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งฉันฝากเงินกับคุณปอนไปให้คุณป้า60,000 บาท คุณป้าได้รับไหมคะ เงิน60,000 บาทอะค่ะเมื่อเช้านี้คุณป้าไปช่วยหุ้นส่วนคนสำคัญของฉันเอาไว้ฉันก็เลยให้เป็นเงินรางวัลฝากคุณปอนไปให้คุณป้า คุณป้าไม่ได้รับหรอคะ
ไม่นะคะไม่เห็นคุณปอนเอาอะไรให้ป้าเลยค่ะ
โอเคค่ะฉันพอจะเข้าใจละ งั้นเดี๋ยวฉันจะเรียกคุณปอนมาพบฉันเดี๋ยวนี้ละค่ะ คุณตองคะ เรียกหัวหน้าปอนมาพบฉันที่ห้องทำงานด่วนเลยค่ะ คุณป้าคะไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณป้าพูดความจริง ฉันจะจัดการให้มันเรียบร้อยเอง แล้วฉันอยากจะถามคุณป้าหน่อยค่ะปกติคุณปอนทำงานเขาปฏิบัติตนยังไงต่อคุณป้าหรือว่าพนักงานระดับคุณป้าเหรอคะ
อ๋อ คุณปอนเขาทำไม่ดีกับพวกป้าแล้วค่ะเขาอะชอบจิกหัวใช้ตลอดเลยนะคะ
เชิญค่ะ
ท่านประธานเรียกผมเหรอครับ
รู้จักคุณป้าท่านนี้ไหมคะ
คุณป้าท่านเนี้ยเป็นแม่บ้านบริษัทเราครับ
ถ้าอย่างนั้น คุณไล่คุณป้าออกทำไมคะ
คุณมายครับผมขออธิบายแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับคุณป้าท่านเนี้ยเขาทำความสะอาดไม่ดีครับวันนี้ระหว่างทำงานเนี่ยเขาก็ทำของผมพังด้วยนะครับคนแบบเนี้ยควรที่จะเก็บไว้หรือว่าไล่ออกดีล่ะครับ
เหตุผลที่คุณพูดมาเนี่ยฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ ช่างมันเลยค่ะ ฉันมีเรื่องอยากจะถามคุณหน่อย แผนงานเกี่ยวกับทิชชู่ตัวนี้เนี่ย คุณเป็นคนทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีชื่อผมอยู่ในแผนนั้นด้วย
ถ้าอย่างนั้น ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับจุดขายแล้วก็รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คุณช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับคุณมายไอ้เรื่องอธิบายเนี่ยผมถนัดอยู่แล้วงั้นผมจะอ่านให้คุณมายฟังแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ในเมื่อคุณเป็นคนทำแผนงานนี้ด้วยตัวคุณเอง ทำไมคุณจะต้องอ่านให้ฉันฟังด้วยล่ะคะถ้าเกิดคุณทำได้คุณก็ต้องอธิบายให้ฉันฟังโดยที่ไม่ต้องอ่านแผนงานสิคะ คุณทำมันมาตั้งนานคุณต้องจดจำมันได้ดีสิคะ อธิบายให้ฉันฟังเลยค่ะ
ไอ้ทิชชู่อันเนี้ยนะครับ มัน แบบว่า
พอแล้วค่ะ คุณไม่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ในเมื่อคุณอธิบายไม่ได้ งั้นคุณป้าคะ ช่วยอธิบายเกี่ยวกับทิชชู่นี้ให้ฉันฟังหน่อยค่ะทั้งจุดขายแล้วก็รายละเอียดของมัน
ได้เลยค่ะท่านประธานป้ายินดีอธิบายนะคะแต่ขออย่างเดียวก็พออย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ
ถ้าคุณป้าอธิบายได้ดีมากพอเนี่ย ฉันก็จะจัดการทุกอย่างให้เองค่ะ
ได้เลยค่ะท่านประธาน ทิชชู่ของเรามีความหนา4 ชั้นนะคะอ่อนโยนต่อสัมผัสผิวแล้วก็ซึมซับน้ำได้ดีนะคะผลิตขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายของใช้ในครัวเรือนนะคะ
คุณป้าอธิบายได้ดีจริงๆเลยนะคะเข้าใจง่ายมากเลย ในเมื่อคุณอธิบายไม่ได้ งั้นฉันขอถามหน่อยค่ะ ใครเป็นคนทำคะ
งั้นผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับโปรเจกต์อันเนี้ย ป้าเขาเป็นคนทำครับ
แล้วคุณใส่ชื่อคุณลงไปในรายงานได้ยังไงคะ
คุณมายครับผมเป็นคนรับเขาเข้ามาทำงานแผนกแม่บ้านนะครับเขาก็ต้องทำแผนงานตอบแทนผมหน่อยสิแค่เนี้ยมันผิดตรงไหนล่ะครับ
งั้นฉันก็เป็นคนรับคุณเข้ามาทำงานที่นี่เหมือนกัน คุณไม่คิดจะทำงานตอบแทนฉันหน่อยเหรอคะ
โถท่านประธานครับป้าเขาเนี่ยก็เป็นแค่คนบ้านนอกคุณจะมามีปัญหากับผมเนี่ยเพราะป้าเขาเหรอครับ
บ้านนอกแล้วมันยังไงล่ะคะ คุณลองไปถามปู่ย่าตายายของคุณดูไหมคะคนที่มีหน้ามีตาในสังคมปัจจุบันนี้ก็อาจจะมาจากต่างจังหวัดกันทั้งนั้น เอาจริงๆนะคะ ฉันผิดหวังในตัวคุณมากฉันรับคุณเข้ามาทำงานตั้งแต่เป็นพนักงานต๊อกต่อย จนวันนี้ฉันเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นถึงระดับหัวหน้าแผนกฝ่ายขาย แต่คุณกลับทำตัวแบบนี้เนี่ยนะคะ ยิ่งคุณมีอำนาจคุณยิ่งใจดำขึ้นทุกวัน
คุณไมค์ครับผม
พอแล้วค่ะไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คนอย่างคุณไม่มีคุณสมบัติมากพอจะทำงานในบริษัทของฉันอีกต่อไป เอาเงินที่ฉันให้คุณไป 60,000 บาทเพื่อไปให้คุณป้าเขาคืนมาด้วยค่ะ ในเมื่อฉันได้เงินคืนจากคุณแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินไปฝ่ายบุคคลเพื่อไปเขียนใบลาออกแล้วล่ะค่ะ ออกไปจากบริษัทของฉันซะ
คุณมายครับผมคืนเงินให้คุณแล้วเนี่ยคุณอย่าไล่ผมออกแบบนี้ได้ไหมครับแบบเนี้ยมันใจร้ายเกินไปแล้วนะครับคงไม่มีใครเนี่ยเข้าข้างคุณแน่
จะมีใครเข้าข้างฉันหรือไม่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาตัดสินใจนะคะ คุณจำเอาไว้อย่างเดียวก็พอ คนที่คิดจะเอาเปรียบคนอื่น เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่นึกถึงใจคนอื่นเลยเนี่ย ไม่มีทางได้ดีหรอกค่ะ ไปค่ะ ออกไปให้พ้นสายตาของฉัน ฉันอยากเห็นหน้าคุณอีก คุณป้าคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณป้าไม่ต้องไปทำงานที่แผนกแม่บ้านแล้วนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าแผนกฝ่ายขาย ฉันยกให้คุณป้าค่ะ ฉันอยากร่วมงานกับคุณป้านะคะ แล้วเงินนี้เนี่ยเป็นเงินที่ฉันเตรียมเอาไว้เพื่อเป็นรางวัลให้กับคุณป้าตั้งแต่แรก ขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณป้าช่วยหุ้นส่วนคนสำคัญของฉันเอาไว้ รับไว้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะบอส
ถ้าคุณยืนหยัดที่จะเป็นคนดี สักวันคุณจะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน